กาวนมัสก,การพ่อท่านนะคะดิฉันอนองโคตจตานทองนะคะพ่อท่านตั้งชื่อให้ก็คือนุ่มลุกค่ะสำหรับ88ปีของพ่อครูนะคะสิ่งที่ผ่านมาก็คือเมื่อก่อนเราก็ไม่ได้พบพ่อครูนะและเราก็ไม่รู้เรื่องสัจธรรม แต่พอมาพบพ่อครูแล้วก็ได้ฟังคําสอนจากพ่อครูก็ก็ประทับใจนะคะแล้วก็นําเอาคําสอนของพ่อครูนะคะไปประพฤติปฏิบัติจนระดับหนึ่งเราก็เริ่มเข้าใจชัดขึ้นเราก็ต้องเริ่มมาแล้วว่าเราก็จะเพิ่มอธิษิทนิของเราเพิ่มขึ้นแล้วก็ศึกษาปฏิบัติทำก็คือการมีผัสสะอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วบ้านของหลังนี้ก็ตั้งใจไว้นะคะว่าตั้งใจไว้ว่าเราสามารถที่จะอยู่ในบาวรเนี่ยนะคะพยายามจะไม่พยายามละคือเรามีความสุขอยู่กับบาวรนี้ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยหนักไหมหนักแต่ถามว่าเรามีความสุขไหมมีความสุขเพราะเราได้พบจตจธรรมการทํางานหนัก ก็คือการได้ฝึกฝนตัวเองฝึกฝนจิตวิญญาณของเราเองให้เข้มแข็งแล้วก็เราก็สามารถทำทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านไปพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยก็ตั้งใจว่าจะอยู่ที่สาธารณโพคีของพ้อท่านจนจนคิดว่าสิ่งที่สูงสุดที่เราใฝ่ฝันก็อยากจะฝันถึงจรนาสิบหวิชา8และหลักการปฏิบัติธรรมที่ไม่ผิดเนี่ยทำยังไงเราจะมา ผลกตผตัวเองให้เข้มข้นขึ้นอะไรขึ้นจนสาม,มารถบรรลุทำได้อะไรอย่างเงี้ยก็คงมีประมาณนี้ค่ะติดตักัน